อ่าวันนี้จะมารีวิวการ ติดตั้ง เบาะเคอร์กี้ครับว่าทำยังไง อ่าในส่วน อ่า ในการ ถอดเบาะตัวเดิมออกครับต้อง ต้องใช้ไขควง ถอด ไขควงแฉกถอด น็อตสองตัวออกก่อนครับแล้วก็ เพื่อจะให้ถอดน็อต ด้วยประแจเบอร์สิบสองถอดออกได้ ด้านใน ก้มไปขันก็สี่ตัวข้างนอกนี้ก็คือ สามตัวครับถอดออกเลย เพื่อจะยกเบาะเดิมออกมา แล้วเราก็ควรขันเข้าไปที่เดิมนะครับเพราะ เวลาใส่เบาะเดิมมันอาจจะหายาก โอเคครับ ก็ยกยกออกเลยยกออกเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสายไป
อ่า ไหนใส่ไฟตรงไหน
นี่ไง เป็นไรเก็บสายดีด้วย เดี๋ยวดูว่า
มีดตัดไหม มีดมีอยู่
มีตันยังล่ะ ออกได้อยู่
เป็นกีบใช่ไหม ฝั่งนี้สี่ตัวฝั่งนู้นสาม อืม
อาเทศมันสั่นๆเอาเลยขีบ
อืม
เด็ดแนว
กองสายไฟ
จบขั้นตอนจะไปนี่
วางไอ้คม
คมคัก
ผม บาดมือเร็วครับ
ป่านสีพวกเขาดอก
อืม
ขออัน ได้นั่นกูเลยวะ ไอ้ควงกูเลย
ผ้าสองพันห้าเบาะ สี่พันทางตรงรุ่นน่าจะพันกว่าบาท อ่านั่นมันใส่ใส่น็อตสี่ตัวแต่ว่าตัวเดิมอ่ะอาจจะต้องขันไว้ไง เขาทางนี้แหละ รางตรงรุ่น
ตรงแล้ว
เฮ้ยใช่ไหม
โอเค
เนี่ยแม่ขยับไปหลังไปอีก เพราะว่าน็อตต้นหายมันตรง อ่าเนี่ย
เอ๊ะ
นี่แหละ อ่า อ่า
ตัวนี้มันตรงนี่
ไม่ตัวนี้มันต้องใส่น็อตใส่น็อตอีกตัวนึงอ่ะน็อต เอามาใหม่ไหม
อ๋อ
อ่าตัวเนี้ย
เออเออ
คือมึงอาจจะใส่ไปแค่สามน็อตก่อนน็อตตัวเนี้ยมึงไปหามาเพิ่มมายึดตัวนี้อ่า แล้วหัวตัวนี้ก็เก็บขันน็อตใส่น็อตไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวมันจะหาย อืม
โอเค
อืม เนี่ยคือขันตัวที่ว่ามันใส่
โอ้ยสามอันก็อยู่แล้วมั้ง
เออมันอยู่อยู่พูดถึงอ่ะ แต่ว่า ของกู มีอยู่มั้งหรืออย่าง ต้องไปถอดเอา อ่ะ
มีปะ
ก็คือใส่ตัวสามนี่ไปก่อนเนี่ย
อ๋อเออ
แล้วก็ยึดยึดตัวนี้ให้มันแน่นเพราะว่ากูไม่ได้ขันแน่นข้างบนอ่ะ
เออเออ เดี๋ยวกูไล่สายไฟกูไม่ก่อน
อืม โอ้บอขาดเลย ผ่าไปหยิบเอาเนี่ยผ่าหนัง
เออเออ ถอดถอดนี่มาเลยเนาะ
หืม
ยกยกเบาะเดี๋ยวยกเบาะขึ้นมา ไล่สายก่อน เก็บสายดี
น็อตทั้งหมดสี่ตัว สุดท้ายจะเป็นเป็น น็อตเสริมเข้ามา ตัวของมันจะตรงแค่สามน็อต เนี่ย อ๋อนี่นี่ ตัวยึดข้างล่างอ่ะนี่มันถอดได้ ประแจเบอร์อย่าง เบอร์สิบสองอ๋อ นี่เบอร์สิบสอง ติดตั้งเรียบร้อยก็จะออกมา หล่อประมาณนี้